เอาน้ำมากินหน่อยดิน้อง ร้อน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  เก้าอี้มันว่างไง มีอีกเพลงนึงครับเป็นเพลงที่ออกไทยๆหน่อยผมเขียนเพลงนี้ให้กับรายการโทรทัศน์เรื่องรายการหนึ่งนะครับชื่อรายการว่า Rewedding นะครับแต่งอีกครั้งยังเป็นเธอนะครับเพลงนี้ก็น่าจะเหมาะกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมากๆนะครับเป็นที่ที่น่าจะมีความทรงจำมากมายนะครับลองดูไหมขอคีย์หน่อยครับ ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉัน เปียโนดับนะครับ เอาน้ำให้พี่หน่อยนะพี่ลองเล่นพี่ลองเล่น กำลังเพาะเลยนะฮะ มือเปียโนของเรานะครับคุณสมิธจากวง Groove Rider นะครับ วิธีแก้เขินคือแนะนำสมาชิกไปเวลาเกิดอะไร dead air ขึ้นนะครับ มือเบสของเรานะครับคุณโป้งนะครับจาก Boy Peacemaker นะครับ และท่านประธาน ไม่ ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไร กี่ครั้งคอยประคอง ในชีวิตนี้ คงมีบางตอนบางตัวละครอยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ มือเปียโนของเราครับ คาริมโซโล่ครับผม ในชีวิตนี้ ไม่เคยมั่นคง มันมีขึ้นลงสุขทุกข์เปลี่ยนแปรผันแต่อุ่นใจเสมอ ที่มีคนอย่างเธอ อยู่ข้างๆกัน อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอจวบจนวันนี้ เรานั้นรู้ดีแค่เพียงมองตากัน แต่จะคิดไหมเธอซาบซึ้งหัวใจ จนฉันอยากจะบอก กับเธออีกสักครั้ง อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ต้องขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ
ขอบพระคุณครับ เมื่อกี้ใครเป็นคนกรี๊ดนำนะมาก่อนมากเลยนะ
อ๋อหนูเหรอลูก